สวัสดีนูค่ะวันนี้นะคะนูมี สาม ช่องทางในการทำรายได้ออนไลน์มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งเป็น สาม ช่องทางที่นูมองว่าทุกคนสามารถฟังแล้วก็คือเอาไปสามารถเริ่มต้นทำรายได้ด้วยตัวเองได้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ช่องทางที่ หนึ่ง ค่ะ นั่นก็คือการทำ affiliate marketing นะคะ เป็นการที่เราไปเอาสินค้าของคนอื่นมาทำเป็นลิงก์ค่ะ แล้วก็เอาลิงก์นั้นไปแปะอยู่บนเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียของเรานะคะ เพื่อให้คนอื่นๆเข้ามามองเห็นลิงก์นั้น แล้วเขาก็จะกดลิงก์เข้าไปซื้อสินค้านั้นนะคะ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างจากการซื้อสินค้าตรงนั้นค่ะ ซึ่งในท้องตลาดนะคะ ตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ย มีหลาย ๆ เจ้าที่เขาทำ affiliate marketing เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือเจ้าอื่น ๆ นะคะ เราก็สามารถเข้าไปเลือกเลือกดูได้เลยนะคะ และช่องทางที่สองนะคะ นั่นก็คือการทำการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Digital Asset นะคะ หรือการทำสินค้าดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ภาพถ่ายนะคะ หรือเสียง หรือคลิปวิดีโอ หรืออาจจะเป็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันต่างๆนะคะ แล้วก็เอาไปวางขายอยู่บนเว็บไซต์หรือโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีคนนะคะเข้ามาดาวน์โหลดสินค้าของเราไปนะคะ เราก็จะได้รายได้จากตรงนั้นค่ะ และช่องทางที่สามนะคะ นั่นก็คือการทำคอร์สออนไลน์ค่ะ เป็นการเอาความรู้ที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้อะไรก็ได้นะคะ เอามาทำเป็นคอร์สนะคะ แล้วก็วางขายอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ อาจจะไปขายอยู่บนเว็บไซต์ที่เขารับเปิดขายคอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นคอร์สออนไลน์อยู่บนเว็บเพจของตัวเอง หรือเว็บไซต์ตัวเอง หรืออาจจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองก็ได้นะคะ นี่ก็คือ สาม ช่องทางในการทำรายได้ออนไลน์แบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเอาไปลงมือทำได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ สวัสดีค่ะ